หักหลังกันไปหักหลังกันมาเปลี่ยนชื่อเรื่องเป็นผ่าพิภพคนทรยศดีไหม สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับสำหรับประเด็นพูดคุยในคลิปนี้มาจากเรื่องผ่าพิภพไททันนะครับผมวันนี้ชื่อคลิปจะมีชื่อว่าใครหักหลังใครบ้างนะครับวันนี้ผมยก6เหตุการณ์6เรื่องราวของการหักหลังนะครับว่าตัวละครนี้มันหักหลังตัวละครนี้อะไรเงี้ยที่เกิดขึ้นในเรื่องนะครับซึ่งก็เป็นวิจารณญาณของผมเองนะครับ6ตัวนี้เนี่ยหรือ6เหตุการณ์นี้นะครับมันเป็นสิ่งที่ผมมองว่ามีการหักหลังกันอย่างดุเดือดจริงๆนะครับถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมมีเหตุการณ์อื่นคนอื่นที่เขาหักหลังกันมากกว่านี้ก็สามารถแชร์ให้ฟังกันได้เลยซึ่งต้องให้เข้าใจตรงกันก่อนนิดนึงนะครับเรื่องของการหักหลังการทรยศนะครับมันก็เป็นสิ่งที่สามารถเกิดขึ้นได้ในชีวิตจริงของเรานะครับการหักหลังจะทรงพลังมากยิ่งขึ้นจะเจ็บปวดมากกว่าเดิมก็คือความไว้ใจที่อีกฝ่ายมีให้นะครับสมมุติว่าผมมีเพื่อนแล้วไอ้เพื่อนของผมคนเนี้ยมันหักหลังผมผมจะเจ็บมากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นถ้าเกิดว่าผมเชื่อใจเพื่อนคนนี้มากนะครับบอกว่าไอ้คนคนนี้มันไม่ทรยศเราแน่นอนไอ้คนคนนี้มันเป็นเพื่อนที่ดีกับเราอะไรเงี้ยนะครับก็จะเป็นทรงนั่นแหละนะครับซึ่งก็ต้องบอกว่าในเรื่องผ่าพิภพไททันก็มีเหตุการณ์อย่างเงี้ยให้เราเห็นเยอะเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับว่า6เหตุการณ์6ประเด็นที่เกิดการทรยศหักหลังกันในเนื้อเรื่องเนี่ย6เหตุการณ์นั้นมีอะไรบ้างไปฟังคลิปนี้กันได้เลยครับผมอันแรกเลยนะครับคลาสสิกครับก็คือใช้คำว่า3ทรราชหักหลังพวกเอเรนนะครับก็คือจะมีแอนนี่แบโทแล้วก็ไลเนอร์นะครับซึ่ง3คนเนี่ยเดิมทีเขาเป็น spy ที่แฝงตัวเข้ามาอยู่ในเกาะพาราดีใช่ไหมแล้วก็มีการหักหลังกันเกิดขึ้นเริ่มจากแอนนี่นะครับแอนนี่เนี่ยเป็นไททันหญิงที่ฆ่าทหารหน่วยสำรวจไปมากมายเนาะในภารกิจที่ต้องไปชิงตัวเอเลนซึ่งตอนที่ไททันหญิงโผล่มาก็มีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดแล้วพอจบศึกการสำรวจครั้งนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยทุกคนกลับเข้าไปแล้วเอเลนเนี่ยมีการถูกกักตัวไว้ก่อนนะครับเออร์วินรีวายอาร์มินพวกนี้ก็มีการมาคุยกับเอเลนอีกทีนึงว่าเราจะวางแผนจับตัวไททันหญิงเพราะว่าเรารู้แล้วว่าไททันหญิงคือใครก็มีการคุยกันจนรู้ไปว่าจะคือแอนนี่นะครับเอเลนเองก็ไม่อยากเชื่อครับผมพยายามปฏิเสธหลายอย่างเลยว่าเฮ้ยอาร์มินสิ่งที่นายพูดเนี่ยมันมีหลักฐานหรือเปล่านะมิกาสะบอกว่าแอนนี่เนี่ยหน้าตาเหมือนไททันหญิงนะเอเลนก็บอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวก่อนอันนี้มันฟังดูไม่สมเหตุสมผลเลยนะครับก็มีการไล่ไปไล่มาจนเอเลนได้เห็นกับตาว่าแอนนี่สามารถแปลงร่างเป็นไททันหญิงได้แล้วก็ความลังเลของเอเลนทำให้เอเลนแปลงร่างในครั้งนั้นไม่สำเร็จนะครับผมแล้วก็ค่อยๆฟื้นตัวมาอีกทีหนึ่งก็แปลงร่างเป็นไททันเข้ามาสู้กับแอนนี่ได้นะครับนี่เป็นการหักหลังของแอนนี่ใช่ไหมส่วนการหักหลังของแบโทกับไรเนอร์ก็คือตอนที่ไรเนอร์กับแบโทตัดสินใจแล้วว่าโอเคที่นี่ตอนนี้เลยก็คือจะชิงตัวเอเลนไปกลับสู่บ้านเกิดของเรานะครับก็มีการแปลงร่างเป็นไททันณตรงนั้นซึ่งสำหรับเอเลนแล้วเนี่ยผมมองว่าเป็นอะไรที่เจ็บปวดครั้งที่2เหมือนกันนะครับหลังจากที่ได้เห็นแอนนี่แปลงร่างต่อหน้าต่อตาแล้วคราวนี้เขาก็ได้เห็นไลเนอร์กลายเป็นไททันเกราะแบโทกลายเป็นไททันมหึมาต่อหน้าต่อตาซึ่งภาพจำของเอเลนมันชัดเจนอยู่แล้วครับว่า ไททัน2ตัวเนี้ยมันถล่มกำแพงชิกันชิน่าเมื่อหลายปีก่อนเอเลนก็เจ็บปวดนะครับแล้วก็มีการตะโกนเลยว่าไอ้คนทรยศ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 นะครับแล้วก็ต่อยไฟกับไลเนอร์ไปนะก็เป็นอันว่าเอเลนพ่ายแพ้ในศึกแรกนี้ไปด้วยหลังจากนั้นก็พอจะมีโอกาสนะครับสำหรับไลเนอร์กับแบร์โทเนี่ยมีโอกาสได้คุยบ้างนะแอนนี่ไม่มีโอกาสได้คุยอะไรเลยเนาะก็คือพอได้คุยกับไลเนอร์กับแบร์โทอะไรพวกนี้ก็คือมีการรู้แหละว่าเอเลนก็คงเจ็บปวดกับสถานการณ์ที่ทั้งสองคนนี้ทำให้เกิดขึ้นนะครับก็คือการทำลายชิกันชิน่าการหักหลังอันต่อมาที่ผมจะยกเนี่ยอยู่ในซีซั่น4ครับผมก็คือเอเรนหักหลังฟาลโก้ครับคือเหตุการณ์ final season มาเนาะเราจะได้เห็นว่าเอเลนมีการปลอมตัวไปเป็นทหารของมาเลนะครับก็คือเป็นชาวเอลเดียที่ไปออกรบด้วยนั่นแหละแล้วก็เอเลนตัดขาตัวเองเอาไว้นะครับจิ้มตาตัวเองให้บอดแล้วก็กลายมาเป็นทหารพิการอยู่ในโรงพยาบาลฟาลโก้ก็ได้มีการมาพูดคุยนะครับตอนนั้นเอเลนใช้ชื่อว่าครูเกอร์ครับซึ่งครูเกอร์นี้ก็ได้คุยอะไรต่างๆนานากับฟาลโก้ฟาลโก้เองก็มีการเคารพนับถือเนาะว่าคุณทหารคนนี้เขาก็ดูมีการสอนอะไรเราดีนะมีการพูดอะไรต่างๆนานาให้เราคิดแบบได้ดีเยอะมากนะครับสุดท้ายแล้วเอเลนก็หักหลังฟาลโก้โดยที่ว่าให้ฟาลโก้เอาตัวไลเนอร์มาคุยกับเขาแล้วพอเอเลนมาคุยกับไลเนอร์เสร็จปุ๊บเนี่ยตอนนั้นก็คือฟาลโก้จะถอนตัวซึ่งที่จริงแล้วเนี่ยเอเลนก็หักหลังฟาลโก้ก็คือหลอกมาตลอดนั่นแหละนะครับเพื่อที่จะได้เจอกับไลเนอร์แต่ความเป็นจริงนะครับมันก็มีประเด็นที่บอกว่าเอเลนเป็นห่วงฟาลโก้เหมือนกันเนาะคือเอเลนนะครับให้ฟาลโก้อยู่ในห้องกับไลเนอร์แล้วก็ตัวเขาด้วยตอนนั้นนะครับมันมองได้อีกมุมนึงว่าเอเลนห่วงว่าถ้าฟาลโก้ขึ้นไปข้างบนนะครับหน้าเวทีปราศัยของวิลลี่ไทเบอร์จะทำให้เอเลนแปลงร่างเสร็จแล้วบึ้มปุ๊บเนี่ยฟาลโก้จะอยู่ในอันตรายก็มองในมุมนี้ด้วยเหมือนกันว่าเอเลนเขาก็เป็นห่วงฟาลโก้โดยฟาลโก้เองก็เจ็บใจนะครับผมบังอาจมาหลอกกันได้นะครูเกอร์เอ้ยไม่ใช่สิเอเลนเยเกอร์นะครับผมก็มีการเจ็บปวดเล็กๆน้อยๆนะก็ถือว่าเป็นการโดนหักหลังของฟาลโก้เล็กๆน้อยๆนะครับแต่ก็ต้องบอกว่าฟาลโก้ก็ได้อะไรจากเหตุการณ์นี้ค่อนข้างเยอะนะครับตรงที่รู้ว่าเอเลนเขาก็เป็นผู้เสียหายมาก่อนนะครับแล้วก็เขาเคยโดนกระทำมาเขาก็เลยมาเอาคืนมันก็แค่นั้นเองจริงๆก็เป็นที่น่าเสียดายว่าฟาลโก้สุดท้ายแล้วก็ไม่ได้เคลียร์ใจอะไรกับเอเลนก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่ได้เห็นว่าเอเลนก็หักหลังคนอื่นเป็นเหมือนกันนะไลเนอร์มาหักหลังฉันใช่ไหมฉันเลยมาหักหลังรุ่นน้องของนายฉันเลยอะไรงั้นไปเนาะหักหลังอันที่3นะครับก็ต่อเนื่องกันมาเลยก็คือซีกหักหลังชาวมาเลครับคือในเหตุการณ์ที่ต่อสู้กับไททันค้อนสงครามเนี่ยพวกแบบไททันสัตว์ป่าไททันเกวียนไททันกรามเนี่ยเข้ามาร่วมศึกด้วยเหมือนกันและทีนี้เนี่ยซีแกล้งทำเป็นโดนฆ่าครับผมโดนรีวายใช่ไหมเชือดคอเสร็จปุ๊บเนี่ยวางระเบิดทุกคนเนี่ยตอนนั้นผู้บัญชาการมากัสฟาลโก้กาบิเนี่ยคิดว่าคุณซีเนี่ยตายไปแล้วแน่นอนนะครับแล้วทีนี้เนี่ยกาบิเขาขึ้นที่ไปที่เรือเหาะเนาะแล้วฟาลโก้ก็ตามไปอย่างเงี้ยก็ได้มาเจอกับซีกที่หลังโดยที่รู้แล้วว่าซีกหักหลังพวกชาวมาเลเป็นที่เรียบร้อยนะครับตอนนั้นนะพวกชาวมาเลยังไม่รู้แต่หลังเหตุการณ์นี้ไม่นานครับผู้บัญชาการมากัสไลเนอร์พีคก็มีการพูดคุยกันนะครับอย่างพีคเนี่ยรู้ตัวไวมากว่า เยเลนาเป็นคนปลอมตัวมาทำให้พีคกับพอโก้เนี่ยไม่สามารถเข้าร่วมสงครามได้นะครับก็มีการคุยกันทันทีก็ได้รู้แล้วว่าซีกน่าจะหักหลังหรือเปล่าอะไรเงี้ยแล้วก็ได้มีการเก็บหลักฐานต่างๆนานาจนสืบสาวได้ว่าซีกยังไม่ตายครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยซีกเองเขาก็มีแผนการเนาะที่จะทำแผนการุณยฆาตการจากไปอย่างสงบจะทำร่วมกับเอเรนนะครับแล้วเอเรนเนี่ยน่าจะเป็นคนที่ซีกเป็นห่วงมากที่สุดนะในเวลานั้นเนาะเขาก็เลยยินดีที่จะหักหลังพวกชาวมาเลแล้วก็ทำให้ความฝันของตัวเขาทำให้เอเลนได้รับการปลดปล่อยจากคุณพ่อที่ล้างสมองของพวกเราสองคนต่อไปก็จะเป็นเหตุการณ์หักหลังอันที่4นะครับซึ่งก็เป็นช่วงของ Final Season Part 1ช่วงท้ายๆนะครับก็คือพิกซิสหักหลังพวกทหารอาสานะครับเล่าให้ฟังง่ายๆก่อนว่าช่วงที่ก่อนจะไปบุกที่มาเลอย่างเงี้ยครับผมมันมีทหารอาสาเนาะที่มีแกนนำเป็นเยเลนาและก็มีโอนยังโกปองเข้ามาร่วมทีมกันด้วยแล้วก็มีการนำเทคโนโลยีต่างๆนานามาพัฒนาเกาะให้เกาะมีความเจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้นแล้วมันก็มีจุดหนึ่งที่ผู้บัญชาการพิกซิสนะครับเขาได้มีการจับกุมตัวพวกทหารอาสาพวกเยเลนาโอยังโกปองเนี่ยทั้งหมดเลยเราก็จะได้ยินคำพูดจากเยเลนาว่าที่ผ่านมาเนี่ยพวกเราก็พยายามพิสูจน์ตัวเองแล้วนะว่าเราจะญาติดีกับเกาะสวรรค์เกาะพาราดีแล้วทำไมผู้บัญชาการพิกซิสถึงได้ทำแบบนี้นะครับคือเอาทหารมาล้อมเนาะแล้วก็อาวุธต่างๆนานาเนี่ยที่ทหารอาสาชาวมาเลเป็นคนมอบให้เกาะพาราดีเกาะพาราดีดันเอาปืนพวกนั้นน่ะมาจ่อพวกทหารอาสาซะอย่างนั้นเลยนะครับโดยตอนแรกเนี่ยเราจะเข้าใจว่าเยเลนาก็อาจจะดูมีความเจ็บปวดแต่ดูเธอเย็นชาผิดปกติเหมือนกันนะครับก็ได้รับการเฉลยตอนท้ายว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยเยเลนากับซีกเป็นคนคุมเกมครับโดยทีมทหารอาสาเนี่ยเขามีการวางแผนโดยที่ว่าเอาไวน์ที่ผสมน้ำไขสันหลังของซีกเนี่ยไปให้พวกแบบทหารชั้นสูงทหารสารวัตร ยศตำแหน่งใหญ่อะไรพวกนี้กินเข้าไว้นะครับแล้วก็เยเลนาก็ทำตามแผนนี้มาเรื่อยๆโดยที่พิกซิสเองก็ไม่รอดนะครับผมคือพิกซิสจะหักหลังแหละแต่ว่ามีเยเลนาที่เป็นแบบตัวแกนนำที่มีการตลบหลังไว้อีกทีหนึ่งนะครับก็เหตุการณ์ไม่ซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศมากๆจริงๆนะ นะครับผมแล้วก็เนื้อเรื่องก็ดำเนินไปนะครับจนเอเลนได้สัมผัสตัวกับซีกตรงนี้นะเมื่อกี้ผมก็มีการบอกไปแล้วว่าซีกเนี่ยเขามีแผนที่จะทำการุณยฆาตหรือแผนจากไปอย่างสงบนะครับเพื่อปลดปล่อยเอเลนเพราะรู้ว่าแบบกีชาเนี่ยต้องฝังหัวเอเลนเรื่องต่างๆนานาเนี่ยไว้อย่างแน่นอนนะครับแล้วเอเลนเนี่ยก็แสร้งทำทีเป็นจะร่วมแผนการจากไปอย่างสงบของซีกและสุดท้ายนะครับพอเข้าไปในโลกแห่งพิกัดเนาะได้เจอกับบรรพบุรุษยูมิวหลังจากที่2คนเนี่ยได้สัมผัสตัวกันแล้วในโลกแห่งนี้นะครับซีกก็บอกให้เอเลนออกคำสั่งกับยูมิวว่าให้ทำให้ชาวเอลเดียทุกคนเป็นหมันสืบพันธุ์ไม่ได้อีกต่อไปและตรงนี้เราก็จะได้เห็นว่าที่ผ่านมาเอเลนเขาแกล้งทำเป็นตามน้ำกับซีกไปก่อนนะครับสุดท้ายแล้วเนี่ยแผนการุณยฆาตหรือแผนจากไปอย่างสงบเนี่ยเอเลนไม่ได้เห็นด้วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะซีกก็เสียใจเลยว่าคิดว่ามีแต่นายนั้นที่จะเข้าใจฉันนะแล้วเสร็จปุ๊บซีกก็มีการตลบหลังเอเลนเข้าไปอีกทีหนึ่งครับนี่ไงบอกแล้วซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศนะครับคือซีกอะเขาซ้อนแผนไว้ว่าถ้าเกิดว่าเอเลนไม่ยอมร่วมมือกับเขาเนี่ยเขาจะทำยังไงนะครับก็คือว่าเขาเตรียมการไว้แล้วว่าเขาจะควบคุมบรรพบุรุษยูมิวให้ได้เพราะว่าเดิมทีแล้วยูมิวเขามีจิตใจของความเป็นทาสอยู่แล้วแล้วซีกเองก็มีสายเลือดของราชวงศ์ใช่ไหมก็สามารถที่จะล้มล้างคำสาบานที่กษัตริย์ฟิตองค์ที่145ได้ตั้งเอาไว้นะครับซีกสามารถลบเงื่อนไขตรงนี้ออกไปทำให้เขาสามารถที่จะเคลื่อนที่ได้อย่างอิสระแล้วก็สามารถออกคำสั่งกับยูมิวได้นะครับแต่ว่า ก่อนหน้านั้นก็คือเขาเอาเอเลนไปยังอดีตนะครับเพื่อที่จะได้รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ยกรีชาเขาเลวแค่ไหนก็คือแบบจะเอาการล้างสมองของพ่อเนี่ยออกไปจากหัวเอเลนให้ได้นะครับก็มีการพาเอเลนไปทัวร์อดีตกันแล้วสุดท้ายแล้วเนี่ยเอเลนก็พลิกมาเป็นฝ่ายเหนือนะครับสามารถที่จะเข้าใจยูมิลแล้วก็ปลดปล่อยยูมิลจากความรู้สึกของการเป็นทาสได้แล้วก็ให้พระสุธากัมปนาทได้ทำงานนั่นเองนะครับผมก็ถือว่าตลบหลังกันไปคนละดอกหนึ่งนะครับแล้วก็สุดท้ายซีก็พ่ายแพ้ไปและเมื่อพระสุธากัมปนาทได้เริ่มทำงานแล้วใช่ไหมมันก็จะมีคนบนเกาะสวรรค์ที่แบ่งเป็น2ฝ่ายอย่างชัดเจนนะครับคือคนที่แบบว่าสรรเสริญเอเลนเลยว่าเอเลนกำลังจะนำอิสรภาพมาสู่เกาะเรานะครับอีกอันนึงก็คือว่าไม่ได้ซีเอเลนทำอย่างเงี้ยมันจะเกิดความเสียหายกับคนทั้งโลกนะครับก็มีการเถียงกันทั้งสองฝ่ายโดยที่ว่าคนที่ต้องการต่อต้านเอเลนก็จะเป็นกลุ่มพวกอาร์มินมิคาสะอะไรพวกนี้เลยแต่ในทางกลับกันก็มีเพื่อนรุ่นเดียวกันนะครับอย่างฟล็อกซามูเอลดัสอะไรพวกนี้ที่เขาต้องการที่จะให้เอเลนทำแผนนี้ให้สำเร็จกระทืบคนทั้งโลกให้ไม่เหลือแม้แต่คนเดียวนะครับพระสุธากัมปนาทที่ค่อยเริ่มเดินไปปุ๊บเนี่ยพวกอาร์มินที่ไปร่วมมือกับพีคไปร่วมมือกับผู้บัญชาการมากัสก็เตรียมแผนและที่จะต่อสู้กันนะครับโดยที่การหักหลังครั้งสุดท้ายนี้ผมใช้คำว่าเป็นการหักหลังที่น่าเศร้านะครับคือคอนนี่หักหลังซามูเอลในจังหวะที่พวกอาร์มินมาถึงท่าเรือใช่ไหมตอนนั้นก็คือว่ามีการคุยกับพวกแบบนักรบของชาวมาเลแล้วว่าไม่อยากให้เกิดการนองเลือดขึ้นเดี๋ยวอาร์มินกับคอนนี่เนี่ยจะวางแผนเพื่อให้เราได้เรือบินมาโดยที่ไม่ต้องแบบว่าต่อสู้กันให้แบบมีการฆ่าฟันกันเกิดขึ้นนะว่างั้นเถอะนะครับแล้วก็อาร์มินกับคอนนี่ได้ไปเจอกับซามูเอลแล้วก็ดัสอยู่ที่ตรงท่าเรือนะครับฟล็อกเนี่ยให้2คนนี้เฝ้าท่าเรือไว้แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอะไรเนี่ยให้ความสำคัญไปที่ไม่ให้พวกแบบศัตรูเนี่ยตามตัวเอเลนไปได้นะครับก็คือจะไม่ให้ใช้เรือบินหมายความว่าถ้าเกิดอะไรขึ้นมาปุ๊บเนี่ยให้ระเบิดเรือบินได้เลยนะครับแล้วอาร์มินกับคอนนี่เนี่ยก็พยายามโน้มน้าวนะครับให้2คนเนี่ยอยู่ห่างๆจากระเบิดนะจ๊ะอย่าระเบิดเรือบินนะแล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังจะไปได้สวยครับมันก็มีเหตุการณ์ต่อสู้เกิดขึ้นแล้วซามูเอลกับดัสก็ได้ยินที่ฟ็อกประกาศนะครับว่าไอ้2คนนี้แล้วก็มิคาสะเนี่ยมันหักหลังชาวเอลเดียแล้วฆ่าพวกมันทิ้งให้หมดนะซามูเอลกับดัสก็เตรียมที่จะระเบิดเรือบินแล้วแต่ว่าอาร์มินกับคอนนี่ก็เข้าขัดขวางนะครับโดยที่การเข้าขัดขวางครั้งเนี้ยมันก็ค่อนข้างจะขัดขัดกันนิดนึงเนาะเพราะว่าดูก็ไม่ค่อยอยากจะฆ่าแกงกันสักเท่าไหร่นะครับอย่างดัสเนี่ยเอาปืนจ่อหัวอาร์มินแล้วนะครับแต่ก็ไม่ยิงสักทีหนึ่งซึ่งก่อนหน้านั้นอาร์มินก็โดนซามูเอลยิงใส่แต่ก็ไม่ตายไงแล้วอันนี้ต้องบอกว่าเป็นความโชคดีที่ว่าตอนไลเนอร์กับแอนนี่โผล่มาเขาสามารถแปลงร่างเป็นไททันให้เกิดแสงจ้าแล้วเป็นจังหวะที่คอนนี่เนี่ยสามารถฉกปืนจากซามูเอลมาได้นะครับจังหวะนี้ซามูเอลมีการด่าคอนนี่เลยว่าไอ้คนทรยศนะครับซึ่งไอ้คำว่าคนทรยศอันเนี้ยมันบาดใจคอนนี่ตรงไหนรู้ไหมคอนนี่เคยเกลียดการทรยศมาก่อนนะครับเคยโดนแอนนี่ใช่ไหมไลเนอร์แบร์โทหักหลังมาแล้วไหนจะเป็นเอเลนอีกนะครับ Final Season เนี่ยก็ยืนยันได้ชัดเจนว่าเอเลนเหมือนกับหักหลังคอนนี่คอนนี่ก็เจ็บใจไงโดนเพื่อนหักหลังมาตลอดนะครับแล้ววันนี้ตัวเองโดนด่าว่าเป็นไอ้คนทรยศอย่างเงี้ยคอนนี่ก็คงปวดใจบ้างแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยเพื่อการที่จะได้ช่วยคนที่กำลังจะลำบากคนที่กำลังจะโดนพระสุธากัมปนาทเหยียบย่ำเนี่ยคอนนี่ก็เลยต้องตัดสินใจนะครับปลิดชีพซามูเอลแล้วก็ดาสลงในที่สุดนั่นเองและตอนท้ายของอนิเมะที่มีชื่อว่าตอนคนทรยศอย่างเงี้ยเราจะได้เห็นคอนนี่ตะโกนด้วยความเจ็บปวดเลยนะครับแล้วพอหลังจากที่จบตรงนี้แล้วเนี่ยไหนๆกูก็ทรยศเพื่อนแล้วใช่ไหมคราวนี้คอนนี่ก็โอ้โห พุ่งเข้าปะทะกับพวกกลุ่มเยเกอร์อย่างดุเดือดเลยนะครับซึ่งเข้าใจว่าพวกกลุ่มเยเกอร์ตรงนี้เนี่ยไม่ได้เป็นทหารรุ่นเดียวกับคอนนี่ซะเยอะนะครับคอนนี่ก็เลยตัดสินใจฆ่าได้ง่ายกว่าตอนของซามูเอลกับของดัสนั่นเองทั้งหมดนี้ก็จะเป็นเรื่องราวของการหักหลังที่ผมคัดมาคุยให้ท่านผู้ชมฟังนะครับท่านผู้ชมรู้สึกประทับใจกับเหตุการณ์ไหนนะครับชอบเหตุการณ์ไหนหรือมีเหตุการณ์อื่นอีกไหมที่คิดว่าเฮ้ยพี่ครับตรงนี้มันก็มีการหักหลังอะไรนี้กันหรือเปล่าก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เลยนะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้นะครับถ้าฟังแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ